ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศุภชัย สมัปปิโต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัย พร้อมคณะผู้บริหาร แลกเปลี่ยนเสวนาในการแก้ไขปัญหา กับกลุ่มพ่อค้าประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหา และหาข้อตกลงในการขุดท่อระบายน้ำถนนสายมมส บ้านดอนยม และเพื่อการดำเนินงานไปด้วยความเรียบร้อย ทางมหาวิทยาลัยจึงขอความร่วมมือจากกลุ่มพ่อค้าประชาชน จัดหาท่อระบายน้ำในบริเวณหน้าตึกแถว และบ้านพักอาศัยทางมหาวิทยาลัย พร้อมที่จะดำเนินการปรับปรุงผิวถนน และเร่งก่อสร้างท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมผิวถนน และบ้านเรือนของประชาชนที่รับความเสียหาย ซึ่งดำเนินการได้ในส่วนของพื้นที่สาธารณะ แต่บริเวณหน้าบ้านของประชาชน และร้านค้าต่างๆ ต้องขอความร่วมมือและเสียสละวางท่อต่อเป็นแนวเดียวกัน ฉะนั้นในการแก้ปัญหาแต่ละครั้ง ไม่เพียงเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น หากแต่หาแนวทางและวิธีที่ดีที่สุด มีผลกระทบกับชุมชนน้อยที่สุด และให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดของทุกคน ที่จะได้สัญจรด้วยความปลอดภัย และให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยมีผู้เข้าร่วมผู้บริหารมหาวิทยาลัย และกลุ่มพ่อค้า ประชาชน หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมรับฟังการเสวนาเป็นจำนวนมาก ธีรศักดิ์ พลปฐม ทีมข่าว เอ็ม เอส ยู Channel รายงาน